งด้วยนะ ใส่หมูสามชั้นแล้วก็ใส่กระดูกเล้งด้วย เพราะว่า น้ำจะได้หวานๆอร่อยเนาะ เนี่ย ตุ๋นไปตุ๋นไป ขอบคุณนะคะ วันนี้ย่าจะทำ ต้มจับฉ่ายเลี้ยง FC นะวันนี้นะ เห็นไหมว่าทำหม้อน้อยๆน้อยๆ ก็เยอะอยู่นะ ถ้าหม้อน้อยๆน้อยๆก็เยอะอยู่เด้ คุณจำลองไปเม้นอันนั้นให้หน่อยย่าไปไม่ถูกอ่ะ <laughs> ย่าไปเที่ยวบ้านไม่ถูก เพราะว่าถ้า ย่าไปหาไม่ถูกอ่ะย่าพิมพ์ไปแล้วก็ไม่เจอ ย่าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณยาย ขอบคุณ FC รอบนอกขอบคุณเพื่อนๆนะคะฮัลโหลฮัลโหล thank you thank you นะคะ Good morning good afternoon ยังนะคะอุ๊ย ยังนะยังไม่ครบสุดเหลืออันนี้อีก เหลืออันนี้อีก ย่าก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่า ถ้าผักยุบจริงๆแล้วอะถ้าผักเขาสุกจริงๆแล้วมันก็จะ ไม่อันนี้พอดีเนาะ นี่เห็นไหม ชีวิตเกิดมา เราจะต้องตุ๋น นานๆหน่อย เพราะว่าถ้าตุ๋นผักไม่สุกมันก็จะไม่อร่อย หมดแล้ว นี่นะคะ ทักทายกันก่อนนะคะทักทายกันก่อน อุ๊ย ค่ะ คุณเก๋ ขอบคุณนะคะ อันนี้น้ำย่าก็จะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ส่วนมากน้ำผักก็จะออกเนาะ เนี่ยน้ำผักเขาก็จะออก เดี๋ยวให้ผักยุบอีกสักหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวก็จะใส่มีเห็ดหอมด้วย ดูสิ ใส่หลายอย่าง ชีวิตย่าก็ไม่เคยขายของนะ <laughs> ชีวิตย่าก็ไม่เคยขายของเพิ่งมาทำนี่แหละขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC รอบนอกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยถ้าไม่ได้เอ่ยใครชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วย <laughs> คุณเก๋ นี่นี่นี่ เห็นไหม เราก็ต้มไปด้วยกัน วันนี้ไม่ได้เห็ดหอมสดเนาะเป็นเห็ดหอมแห้งย่าก็เลยเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็เอามาไอ้นี้หั่นเอา เพราะว่าช่วงนี้เห็ดหอมสดรู้สึกว่าจะขาดตลาด จุ๊บจุ๊บ ใส่ลงไป ใส่ไปใส่ไป